สวัสดีครับ พบอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดล ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรกัน ตามไปดู สำหรับวันนี้นะครับ ต้นที่ลุงอ่ำจะนำมาให้ท่านผู้ชมดู นั่นก็คือต้นตำแยแมว หรือบางคนอาจจะเรียกว่ากัญชาแมวก็ไม่ผิดนะครับ เรามาดูลักษณะเด่นของต้น ตำแยแมวกันนะครับความสูงของต้นนะครับอาจจะสัก1 ศอกนะครับ แต่ลักษณะเด่นของ ตำแยแมวนะครับ คือลักษณะใบนะครับ ใบจะออกกลมๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็ที่เด่นที่สุดนั่นก็คือใบเลี้ยงนะครับ จะมีใบเลี้ยงขึ้นมานะเป็นรูป กรวยนะครับ เล็กๆอย่างนี้อยู่เต็มไปหมดเลยทั้งต้นเลย นี่คือลักษณะเด่นของ ตำแยแมว เรามาดูสรรพคุณของต้นตำแยแมวหรือกัญชาแมวกันนะครับบาง คุณเคยอาจจะถอนต้นนะครับ แล้วไปโยนให้แมวกินนะครับ แมวอาจจะมากินแล้วก็ง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยนะครับ แล้วแมวก็ไปอาเจียน ดังนั้นสรรพคุณของตำแยแมวก็คือทำให้อาเจียนขับเสมหะได้ นี่คือสรรพคุณของตำแยแมว สำหรับพุธนี้ลุงอ่ำต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ติดตามกับลุงอ่ำได้ใหม่ในวันพุธหน้า สวัสดีครับ